สวัสดีครับ อัปเดตล่าสุดสถานีรถไฟสายสีม่วงชมพูสถานีศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรี แอดมินมาเลาะแถวแถวสถานีศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรีนะครับสำหรับคลิปนี้ ตั้งแต่มีเริ่มนะครับมาตรการ PM 2.5 มาดู ลาดเราดูว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สถานีนี้ก็เริ่มสตาร์ทก็ขึ้นมาตรงสถานี ช่วงสายสีชมพูนะครับ ตรงนี้ก็ดูบรรยากาศรอบๆนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะมีคน ทั้งเข้าแล้วก็ออกเมื่อสักครู่ก็เดินออก อันนี้ก็ เลาะมาฝั่งทางด้านสายสีม่วงนะครับ เพราะว่ามันติดกันนะครับ ตั้งแต่ ช่วงแรกๆเนี่ยก็แอดมินเคยมาทำแล้วล่ะนะครับ ตรงนี้ตั้งแต่เปิดใหม่ หลังจากนั้นก็หายไปเลยไม่ได้มา ลงคลิปให้อีกเลย วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับ มา อัปเดตให้นะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับเนี่ย อันนั้น ดูเมื่อสักครู่ดูรถไฟ สายสีม่วงนะครับ ตรงนั้น ก็หลังจากนั้นก็เดินมาตรงนี้ จุดเชื่อมต่อกันนะฮะ ที่เป็นสีชมพูกับม่วงนี้เดินทะลุกันได้ อันนี้เดินลง ไปหาโน่นเลยนะครับ สถานีสายสีม่วงนิดนึงนะครับแอดมิน ก็ เดินมาตรงฝั่งตามนี้นะฮะตรงนี้มันมี เขาเรียก ทางเดินเลื่อนนะครับ ตรงนี้ก็เพิ่มความเร็วในการเดินทาง ไม่ต้องเดินแหละนะครับ ก็สามารถ เลื่อนได้นะครับ ตรงนี้ก็ ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ตรงนี้ยัง ดูรอบๆบริเวณใกล้ๆนะครับสอง ฝากฝั่ง บนสถานีเชื่อมต่อระหว่างสายสีม่วงกับสายสีชมพู อันนี้ก็มาดูฝั่ง อาคารอะไรนะเขาเรียกว่าอาคารกสทช.หรือเปล่าเนี่ยเมื่อสักครู่ ไม่มีผู้คนทำเนี่ยตรงเนี้ย ผู้คนหายไปหมดเลยนะไม่มีการก่อสร้างแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือ ปล่อยให้รกร้างว่างเปล่านะมีปัญหาอะไรนี้ก็คงแอดมินคงไม่ทราบนะครับ ตรงนี้ไม่ทราบได้ แต่รู้ว่า ไม่มีเครื่องมือก่อสร้างนะครับ กับ คนงานก่อสร้างก็ไม่มีหายไปหมดเลย ว่างเปล่านะครับ น่าจะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะตรงนี้อันนี้ แอดมินข้องใจเห็นทำมากัน ดีๆ ก็อยู่ๆก็หยุดนะครับ ตรงนี้โอเคนะครับ เรามาดูบรรยากาศกันต่อนะครับ การเดินทางนะครับจากสถานีสายสีชมพู ก็จะมาถึงสถานีสายสีม่วงนะครับ ตรงนี้เนี่ยฮะ สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับ ตรงนี้ก็เป็น จุดของสายสีม่วงนะครับแอดมินก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ ดูเก็บภาพบรรยากาศกัน เป็นยังไงกันบ้าง อันนี้ละอันนี้ช่วงนี้มีมาตรการ PM 2.5 นะครับฟรีแต่แอดมินก็ไม่ได้ ใส่ใจว่าฟรีแล้วก็มานะก็มาอยู่เรื่อยๆแหละนะฮะแต่ว่าไม่ได้มีโอกาส ทำคลิปนะครับ ตรงนี้ก็นี่ฮะบรรยากาศข้างใน ยังไม่ได้เดินทางนะครับ ตรงนี้ ว่าจะไปเดินทางตรงสายสีชมพูนะครับ สีม่วงวันนี้ไม่ได้เดินทางนะก็เดินย้อนกลับนะครับ ตรงนี้ บรรยากาศก็ตามที่ท่านผู้ชมได้ดูนี่แหละนะครับ อันนี้ก็จะย้อนกลับจากม่วงไปชมพูนะฮะอันนี้เขาก็จะบอกเวลา เปิดปิดประตูนะฮะเชื่อมต่อระหว่างม่วงกับชมพู ดูนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็ อยู่ในช่วงการเดินทางก็คงไม่มีอะไรมากนักนะครับ ผู้คนเยอะอยู่พอสมควรแหละ แต่ว่าแอดมินไม่ได้เน้นที่จะถ่ายผู้คนนะครับแอดมินก็ถ่ายบรรยากาศ ไปเรื่อยๆของแอดมินเองนั่นแหละนะครับ มาฝาก FC แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชม ครับรับชมกันต่อนะครับ ช่วงนี้ก็ จาก สายสีม่วงจะเข้าไปสถานีสายสีชมพู ก็ดูบรรยากาศนิดนึงนะครับ ไม่ได้ใช้เวลาอะไรเยอะแยะนะครับ ตรงนี้เพราะว่า ดูบรรยากาศรอบๆกันไป อย่างเดียวนะฮะตรงนี้เนี่ย สายสีชมพู รถ จอดอยู่ข้างบนนะครับ ตรงนี้จะต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยภายในเป็นอย่างนี้แหละนะครับ อันนี้ตรงนี้ต้อง ขอบัตรด้วยนะครับ ก็จะมีบัตรแตะ เข้ามาเนี่ย ตรงนี้ก็คน โล่งๆนะครับ ช่วงสายๆนะครับ ตรงนี้ สายวันอาทิตย์นะ ตรงนี้ไม่ใช่ว่าจะผู้คนเยอะแยะเท่าไหร่นะครับ แต่จริงๆ ถ้าเป็นวันทำงานคนก็อาจจะแน่น ก็เลยขึ้นมาข้างบนนิดนึงนะครับ มาดูบรรยากาศเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่ง ตรง ที่รถ จอดเนี่ยก็รอผู้คนก่อนที่จะออกเดินทางเนี่ย ก็ยังไม่ถึงเวลานะครับ แต่รอนิดนึงนะเพราะว่าต้นสถานีต้นทางนะครับ ตรงนี้ ก็ต้องรอ นิดนึงนะครับแอดมินก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ มาถึงดูฝั่งนี้ บรรยากาศ นะ สายสีม่วงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เพราะว่ามันไกล ถ่ายจากสถานีรถไฟสถานี สีชมพูก็ลงมาข้างล่างนิดนึงนะครับ ตรงนี้ ครับ ก็ มาดูบรรยากาศข้างล่างกันบ้างนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง ครับคลิปบรรยากาศนะครับ สถานีรถไฟสายสีม่วง สีชมพูนะครับ สถานีศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรี ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุข ขอบคุณครับ